สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้เราอยู่ที่เมืองท่าแขกครับ นี่ก็จะเป็นโรงแรมพรประดิษฐ์ที่ผมจะชอบมาพักที่นี่ครับ อยู่ไม่ไกลจากริมโขงครับ ประมาณ 450 เมตรครับ ที่เราซูมไปเนี่ยครับ เห็นตึกขาวๆครับ ตรงแยกครับ ก็จะเป็นโรงแรมริเวอเรียครับ หรือแยกโรงแรมริเวอเรียครับ เดินมาไม่ไกลครับ เลี้ยวซ้ายจากท่าเรือมาเดินมาไม่ไกลครับ นี่ครับบรรยากาศตรงหน้าโรงแรมพรประดิษฐ์ครับ ก็จะมีตึกหน้าตึกหลังนะครับ สองตึกก็ราคาต่างกันครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศหน้าโรงแรมพรประดิษฐ์ครับ ตรงข้างทางก็จะเป็นร้านขายเครื่องขายของขายเฝออาหารต่างๆครับ บรรยากาศครับ นี่ครับ อยู่หน้าพรประดิษฐ์นี่เป็นโรงแรมโรงเรียนลาวเวียดนะครับ นี่ครับบรรยากาศเช้าๆครับ ครับ เราเห็นเด็กๆเช้าๆครับ มาเรียนหนังสือในวันหยุดครับ ผมก็งงครับ เดี๋ยวเราจะไปถามน้องๆกันครับว่าเขามาทำอะไรกันครับ
ฮะ สอบตก อ๋อ คือมาสอบแก้
ใช่
อ๋อ ปกติเขาเรียนกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ไหม
ใช่
อ๋อ แต่ว่าใครสอบตกก็มาสอบแก้ อ๋อ โอเคครับ
โรงเรียนนี้ชื่ออะไรครับ ลาวเวียด อ๋อ โรงเรียนลาวเวียด อ๋อ เราเป็นคนลาวหรือเป็นคนเวียด
เป็นคนลาว
เป็นคนลาว ลาวแท้นะ
โดย
โดย อ๋อ ไม่ใช่คนเวียด ลาวแท้ๆเลย
แม่น
นี่นะครับ บรรยากาศครับ ที่มาใส่ชุดนักเรียนเหมือนกันหมดก็คือสอบตกใช่ไหมครับ โรงแรมพรประดิษฐ์ครับ นี่ข้างๆก็จะเป็นร้านขายบะหมี่ขายเฝอประมาณนี้ครับ ถ้าใครพักอยู่ที่โรงแรมพรประดิษฐ์ แล้วเดินมานิดหน่อยครับ ขวามือครับ จะมีร้านอาหารตอนเช้าครับ ก็เป็นบรรยากาศครับ ตรงนี้ก็จะอยู่ตรงข้ามกับโรงเรียนลาวเวียดครับ หรือตรงข้ามกับพรประดิษฐ์นั่นแหละครับ นี่ครับบรรยากาศเช้าๆครับ นี่ ก็ถ้าใครเดินมาแถวนี้ก็ห่างจากท่าเรือมาประมาณ 500 เมตรครับ ก็จะเจอแยกตรงนี้แยกโรงแรมพรประดิษฐ์ครับ ก็ขวามือก็จะเป็นร้านขายมือถือครับ ซัมซุงครับ ถ้าใครไม่มีซิมหรือว่าเน็ตก็มาใช้บริการได้ครับ ก็ตรงรถตู้ครับ ตรงหน้าโรงแรมที่เราเดินมาครับ ไม่ไกลครับ เดินมาเล่นได้ตรงสี่แยกครับ เลยมาขวามือครับ จากโรงแรมพรประดิษฐ์ครับ หรือหน้าโรงแรม หรือหน้าโรงเรียนไทยเวียดนามครับ นี่ครับ สังเกตป้ายซัมซุงนะครับ ที่เราเดินมาแอบขวามาเนี่ยครับ ก็จะเจอบรรยากาศหรือเจอแยกประมาณนี้ครับ ก็จะมีผู้คนเดินทางตอนเช้าๆครับ นี่เป็นสี่แยกครับ โอ้ ไปไสกันน้อนี่ สองหนุ่มสามหนุ่มนี่ น่าจะเป็นพ่อลูกกันนะครับ ก็ เราก็จะเดินไปร้านท่าแขกใหม่นะครับ เป็นร้านอาหารเช้าแบบที่จะมีพวกอาหารเมนูเยอะหน่อย เป็นพวกอาหารไทย ลาว เวียดนามครับ นี่ครับบรรยากาศครับ
ก็นี่ก็จะเป็นไข่กระทะครับ แล้วก็มีขนมปังครับ อาหารเช้าครับ เยอะมากเลยครับ ถ้าใครมาทานครับ
นี่ก็เป็นเมนูอาหารเช้าครับ ชื่อร้านท่าแขกใหม่ครับ ก็เมนูเยอะครับ สำหรับใครที่ชอบทานอาหารเช้าๆครับ นี่ก็จะเป็นเฝอครับ นี่แม่ค้าก็จะทำเฝอให้เราทานนะครับ นี่ครับ บรรยากาศครับ แม่ค้ากำลังลวกเส้นเฝอก๋วยเตี๋ยวหรือเปล่าเนี่ยครับ โอ้ โอ้ สาวลาวครับ เมื่อกี้ครับ ขวามือครับ นี่ครับ นี่จะเป็นน้ำซุป อ๋อ น้ำซุปไก่เฝอ น่าจะเป็นเฝอไก่ครับท่านผู้ชมครับ โอ้ หน้าตาน่าทานมากเลยครับเนี่ย ต้องมาชิมครับ ถ้ามีโอกาสนะครับ อยู่เมืองท่าแขกครับ แขวง khammouane ครับ บรรยากาศพร้อมรับประทาน สังเกตได้ว่าซ้ายมือเนี่ยเป็นร้านเสริมสวยครับ แต่ผมแปลกใจนิดนึงครับ ผมเพิ่งสังเกตได้ครับ ตรงที่มายืนอยู่ริมถนนครับ กะว่าจะยืนเล่นกินบรรยากาศชิลๆ มองดูผู้คนครับ นี่ครับ ผมสังเกตได้ว่าซ้ายมือครับ ตรงแยกนี่ครับ ก่อนหน้านั้นผมสังเกตได้ว่า ตรงที่เราเดินมาทางขวามือของโรงแรมพรประดิษฐ์จะมีร้านตัดผมอีกร้านหนึ่งครับ นี่ครับ ซ้ายมือครับ ตรงที่ผมซูมไปนี่ครับ เป็นร้านตัดผมชายครับ ข้างกันก็จะเป็นร้านตัดผม ถัดข้างมาก็จะเป็นร้านเสริมสวยครับ ผมก็แปลกใจ เอ๊ะ ทำไมเขาเปิดร้านตัดผมข้างกันครับ ที่บ้านเรานี้ไม่ได้เลยนะครับท่านผู้ชมครับ มาดูครับ มาดู